สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่เกม Last island of survival นะฮะ ส่วนวันนี้ดูท่านผู้ชมดูสิ โอ้โหย เตาเผาเหล็ก แล้วนั่นก็คือสมาชิกของเรานะฮะ น้องๆทางบ้านนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ ผมลืมถาม <laughs> แต่ครั้งนี้ ผมไม่สามารถ เขาเรียกว่าไง สนทนาทางเสียงได้นะฮะ อันนี้คือน้องก้องนะครับ คือน้องที่บ้านผมเอง แล้วก็คนนี้ก็คือเพื่อนน้องก้องนะฮะ เพื่อนน้องก้อง อันนี้ก็เพื่อนน้องก้อง ตอนนี้ เพื่อนน้องก้องเขาเพื่อน คุณก้องเขาได้ให้ปืนผมมานะฮะ เป็นไง แจ๋วว่าสุดยอดไปเลย อือหือ วันนี้เราจะมีโปรแกรมไป ถล่มบ้านนะ ถล่มบ้าน โอเค พร้อมกันหรือยังอะฮะ อ๋อ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้มีการอัดคลิปไปนะ แล้วก็สนทนากัน เสร็จปุ๊บ ผมไม่สามารถลงได้ เพราะว่า มันไม่มีเสียง ไม่มีเสียงอะไรเลยเนี่ย เสียงเปลวไฟอย่างเงี้ย ไม่มีเลย ไม่มีเลยเจ้าค่ะ โอเค ซึ่งตัวผมนี่ก็จะมี แค่นี้พอ ตัวเปล่าเล่าปี้ โอเค ไป โอ้โห ผมได้มีเสื้อผ้านะฮะ กระดูก อุปกรณ์ มีของแต่งตัวแล้ว ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ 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 ตอนนี้ผมได้เสื้อผ้าแล้วนะฮะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก น้องก้องนะฮะ น้องก้องสุดที่รัก น้องก้องสุดที่เลิฟ ไป ตอนนี้เราจะไประเบิดบ้านคนอื่นกันนะฮะ เอ้ย มันต้องโชว์หมวกหน่อย อย่างนี้ ผมได้ยารักษามาด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็มีกระสุนปืนไหม โอ้ มีกระสุนปืน300นัดนะท่านผู้ชม ถือว่าแจ๋วมาก นี่คือน้องก้องนะฮะ น้องก้อง อันนั้น เพื่อนน้องก้อง ชื่ออะไรไม่รู้ลืมถาม <laughs> ครั้งที่แล้ว ทำไมเขาวิ่งกันไวจังวะ โอเค หายไปไหนละ ตอนนี้ผมก็แค่เลเวล2อยู่เลยนะ แต่เขาน่าจะ เลเวลเยอะกันแล้วแหละ เขาวิ่งกันไวมากเลยท่านผู้ชม เป็นครั้งแรกนะคะที่ผมได้เล่นแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมนะ เฮ้ย อะไรวะ ทางเข้าของเหรอ น่าจะใช่นะ ระหว่างทางแล้วก็ดูของไปด้วยนะฮะว่ามี กล่องอะไรให้เก็บไหมแถวๆนี้ มีกล่องให้เก็บ มีมีดครับ มีมีด กระสุนปืนลูกซองเก็บไปก่อนแล้วกัน ผมจะเอาขวานออกอันหนึ่งนะ เอาออกแล้วก็ติดตั้งมีดเผื่อไว้ระยะประชิดนะ มีดมันแรงกว่าขวานนะฮะ ใช้สเต็ปหมูป่า ซึ่งตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องการแชทนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่การแชทดิ การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมนะ แต่ทีนี้เราสามารถแชทกันได้นะ โอเค นี่คือบ้านที่เราจะมาถล่มหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะท่านผู้ชมนะ โอ้ว้าว เรียบร้อย กลายเป็นศพ ตายไปหนึ่งครับ ตายไปหนึ่ง <laughs> ผมเก็บหัวกะโหลกมาเลย เราตอนนี้กำลังไล่ล่าหาฆ่าคนฮะ ระเบิดบ้าน กันสนั่นหวั่นไหวแน่นอน ตอนนี้เราวิ่งอย่างเดียวครับ เกิดมาเพื่อวิ่ง เมื่อก่อนเราวิ่งหนี ตอนนี้เราวิ่งไล่ล่านะฮะ ตามล่าหาอีน่าหนอน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เออ ตอนนี้เราก็วิ่งมาไกลจากบ้านมากเลยนะท่านผู้ชมนะ ไล่ล่าหาของนะ หาสมบัติวันพีซนะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยหรือเปล่า เฮ้ย บ้านหลังนั้นมันใหญ่ว่ะ โอ้ โอเคคุณก้องได้ มอบที่นอนให้ผมนะฮะเผื่อตายแล้วเกิดใหม่แถวนี้นะ ผมไม่เคยเล่นนะเนี่ยโหยถ้าไม่มี น้องๆทางบ้านเนี่ยผมคงแย่น่าดู ของทุกอย่างในบ้านนี่ผมไม่ได้ฟาร์มนะ เขาทั้ง3คนน่ะอีกคนนึงนอนหลับอยู่ นะ ไป let's go ดูบ้านเนี่ย บ้านหลังใหญ่มาก ท่านผู้ชมพร้อมหรือยัง มาดูบ้านโคตรน่ากลัวเลยอะ แต่หน้าที่การระเบิดบ้านนี้ไม่ใช่ผมนะ ผมจะมีหน้าที่ในการ ดูอย่างเดียว <laughs> ผมจะสอดส่องและดู ประตูเยอะมาก ระเบิดระเบิดระเบิดท่านผู้ชมเห็นปะโอ้โหระเบิดไปแล้ว เยี่ยม ประตูอะไรของมันวะ โอ้โอ้โอ้ปืนลั่นปืนลั่นโทษทีโทษที ที่บ้านน่าจะเปลี่ยนเป็นมีดนะ ปืนแม่งลั่น มันสร้างบ้านได้ งงมากมากเลย โอ้โห สมบัติสมบัติสมบัติ เออแร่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 เอานี้ไป นี่ไป โอ้ ฟันใครโอ้ฟันที่นอนไม่ให้คนเกิด โอ้มันมีวิธีเล่นกันอย่างนี้นี่เอง อืม มัน <laughs> ขึ้นยากมาก โอ้มันเป็นเขาวงกตเว้ย เวียนหัว อยู่ข้างล่างกันนะ ติดแล้วครับโอ้โหเขาวงกต หาทางออกไม่เจอครับตอนนี้ กูอยู่ไหนเนี่ย ท่านผู้ชมผมหาทางออกไม่เจอ เจอแล้วทางออก <laughs> มันสร้างบ้านให้กวนตีนมากเลยไอเนี่ย ออกแล้วพี่โป้แล้วเหรอบ้านหลังนี้ มึนใช่ไหมปวดหัว โอเคคุณผู้ชมเห็นป่ะ ระเบิดมุมระเบิดมุม โอ้โห สุดยอด เฮ้ยมีการยิง โอ้ย มันคือป้อมปืนว่ะท่านผู้ชม ระเบิดตรงไหนอะ เอาไงดี มีบันไดมาบ้างไหมเนี่ยกระโดดเหยงๆเลยครับตอนนี้ หาทางเข้า เฮ้ยมีเสียงคน เฮ้ยเข้าไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนดีกว่า หมอบก่อนหมอบก่อนในแผนที่มันมีคนไงแถวนี้ ดีค่ะหนูมาคนเดียวโอ๊ย มีการสู้กันแล้ว กดชุบไงวะ อ้าวตาย ไม่นะ ตายหมด เลเค3ตัวตายหมดเลย เสียชุดเกราะเสียอะไรหมดเลย วิ่งอย่างเดียวดูเสื้อผ้าผม เหลือเท่านี้ชุดเกราะหายฮะโดนขโมยไป ของมันตกกระสุนหายไปอีก200นัด เมื่อกี้ถือว่าตายโง่มากเลยนะแทนที่ผมน่าจะยิงสู้กลับไปนะมัวแต่ห่วงชุบเพื่อน มีการยิงกันเกิดขึ้น บอดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะบอดนะเนี่ย ฆ่าบอดได้ใช่ไหม บอดแน่นอน โอ้โหเสื้อผ้าไม่เหลือเลย นี่คือจุดที่ผมตายนะ บ้านหลังนี้ ไม่มีใครตามมาเลยเหรอ เดี๋ยวเพื่อนร่วมทีมมาอยู่ไหมเนี่ย3-2เอาอยู่กัน2คนเหรอ น้องกล้องหายไปไหนเนี่ยน้องกล้อง สมาชิกในทีมหายนะครับตอนนี้ หายไป1คนเหลือ1คนตอนนี้ กำลังตามเพื่อนน้องกล้องอยู่ ตอนนี้ซีเรียสมาก ผมยังว่าอยู่เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเดินไง แล้วก็จริงด้วยเราตายน้องกล้องอยู่นู่น เห็นชื่อแวบๆ หายไปไหนวะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องกล้องจะเอาระเบิดมาเพิ่มนะฮะ อยู่หมายเลข4กำลังวิ่งมาระเบิดกำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้ น้องกล้องมาแล้ว สิ่งที่ผมต้องทำคือ ต้อง cover มือระเบิด ผมโดนยิง เจ็บไหมก็เจ็บอยู่ เอาเขาวางระเบิดเหรอเนี่ย เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ดีนะไม่ตาย ฮิวก่อน ฮิว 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 หัวกะโหลก โอ๊ย กระสุนหมด ระเบิดไหม ระเบิดยากจริงเว้ย ไม่เอ้ยเรามีแต่มีดว่ะ รักษาใกล้เสร็จแล้วมันกลับเดินอีก โอ้น้องกล้องตีระเบิดดีมากดีมาก จัดไป เย้เช่ เยี่ยมมันต้องอย่างนั้นแหละนี่คือลูกล่อเว้ย เก็บหัวกะโหลกได้ละ แม่งเอ้ย เท่ๆโอ้อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> สามคน เป็นเสียงฝีเท้าสามคน ไหวเปล่า ไปก่อนดีกว่า แม่งเอ้ย โหดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้นี่คือความมันของเกมนี้เหรอวะเนี่ย โอ้โหน้องกล้องไปด้วยเหรอ เอ้ย มีเครื่องกระตุ้นหัวใจไหมเนี่ย โหโคตรกากเลยผม ผมจะไม่ยอมตายให้เสียเที่ยว ผมจะไปตายไกลๆ เออ ไกลได้เท่านี้เหรอวะ ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ มันโดนฆ่าตายอย่างเครียดเลยเนี่ย จริงๆผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะ ผมมันโดนเขาเล่นยับเลย แต่บ้านเราเนี่ย ขอขอบคุณ3คนนี้มากเลยนะฮะ ที่สร้างได้เป็นอย่างดีเลย โอ้บ้าน สุดยอด หัวกะโหลกหล่นหมดเลยเว้ย เอาไปให้หมดเลยแล้วกัน เราไม่จำเป็นต้องใช้อะ รหัสอะไรวะ ขโมย <laughs> ขโมยดีไหมเนี่ย ขโมยดีไหมเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวเขาทะเลาะกัน <laughs> ก่อนที่ชั่วร้ายมาก นั่นก้อง พี่มีอะไรจะบอก พี่หมดตัวแล้ว พี่ให้ อ่ะ เราทิ้งอุปกรณ์ ปืนพี่ไม่มีแล้ว <laughs> พี่ไม่มีกระสุน มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี โอ้ยดูสิ มันคลังแสงชัดๆ อือหือ โอ้โห สุดยอดที่มันคลังแสงชัดๆเลย ถึงกับนอนเลยเหรอ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ขอโทษด้วย ขอโทษจริงๆพาไปนี่ไปช่วยอะไรไม่ได้เลย จะตายแท้ๆเอ้า มีปืนอยู่นี่เหรอ เก็บซะเลย <laughs> ไม่ได้ขโมยเนี่ยมันอยู่กับพื้น เพราะเนี่ยกดขโมยไม่ได้นะ ตอนนี้เรามีกระสุนละ รีโหลดกระสุน ไป มีน้อยดีกว่าไม่มี มายืนตรงนี้ก่อน สวยๆเท่ๆ เป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วกดติดตามก็คืออันเดียวกันนะ <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ สำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ See you next time ไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้านะฮะ กลับมาข้างหน้า ผม จะต้องระเบิดบ้านคนให้ได้เลย โอเค บ๊ายบายจ้ะ เปิดประตูก่อน นี่คือบ้านของเรา เฮ้ยมันช่างใหญ่โตซะเหลือเกินโอเคบ๊ายบายจ้ะ เนาะบ๊ายบายข้างหน้าก็วิวสวย สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือระบบ test เสียงนะครับเกม Last Island of Survival เฮ้ย มันคือ Last Island ไม่ใช่เหรอวะไม่ใช่ Island นะ <laughs> เอาโทษทีอ่านผิด